Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil และคุณสัตย์สินิพามากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ต้นเดือนมาคลิปมา deck มา deck มาคลิปมาประมาณนี้นะครับ ก็ขอเปิดกันเลยกับ Van Zero นะครับ อย่างที่เราพูดไปนะว่าอะไรที่เราไม่ชำนาญเราก็จะขอข้ามไปเลยขออนุญาตไม่ทำนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ย skill มันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เอาตรงๆว่าไม่ได้เล่นทุก clan ขนาดนั้นนะครับ เอาจริงๆในรอบนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าแองเฟก็จะไม่มีอ่ะนะครับ อันนี้พูดเลยแล้วกันสำหรับน้องๆเผื่อขอมา ก็อีก3 clan คิดว่า 3-4 clan ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็มีเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาเปิดกันที่ clan ที่แอตโตเล็งไว้ตั้งแต่แรกๆ ที่ ตู้มันจะเข้าเลยกับ Kagero นะครับ ก็ต้องบอกก่อน Kagero มันได้2สายนะ แต่จริงๆมันได้สายเดียวเป็นหลักแล้ว แต่ว่าอีกสายนึงมีของออกแถมมานิดนึง เราก็เลยแบบโอเค ใส่ไว้ก็โอเคนะครับอ่ะวันนี้ขอมาสายที่ทุกคนเรียกหาก่อนนะว่าเอ้ยสายนี้มาปุ๊บทุกคนจะแบบอยากได้สายนี้กันกับ Kagero สาย Overlord ครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่า Overlord แทบจะเป็น clan ตัวเองได้อยู่แล้วนะครับอ่ะมาเริ่มกันก่อนนะครับ ตัวเริ่มคอนโลจริงๆมีตัวเริ่มใหม่นะ แต่อันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่า คอนโลมันใช้งานง่ายที่สุด โอเค ละไว้ในฐานที่เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถามว่าทำไมต้องคอนโลล่ะ คือว่าอย่างนี้ครับคอนโลอ่ะมันหา1หรือต่ำกว่าลงไป PG ทิ้งใต้อะไรมันหาได้ อะไรที่ขาดมันหาได้มันไม่ติด gen break เท่านี้ละกันนะครับ แต่ข้อเสียคือมันก็ไม่มีการยิงหรืออะไรอย่างนี้แหละ แต่ต้นเกมก็ใช้ไปแล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่ เพราะว่าใน Zero มันปรับยิงศูนย์นะไม่ค่อยมีด้วยนะครับ โอเค มาที่เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งเนี่ยPG เราใส่ขอเป็น PG หงาย dam นะ ซึ่งถามว่าทำไมเป็น PG หงาย dam เอาจริงๆ ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งก็ค่อนข้างจะ dam หมดพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าตัว deck ไม่ค่อยมีหงาย dam เท่าไหร่ แล้วก็ขอใส่ทิ้งไตไว้ 4 ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จัดอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าจัดแบบไหน และทีเนี้ยจะมีอีก 2 ตัวใหม่ก็จะเป็นตัวคอนโรนะครับที่เป็นเกรด1ของคอนโลนะครับ ตัวนี้จริงๆมันจะออกตั้งแต่ในLD แล้วแหละ แต่ในชุดของ D Legend แต่ว่าอันเนี้ยมันกระโดดข้ามมาจะมีตัวหา Overlord นะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้า Vanguard เราติด Overlord retire ตัวมันนะ แล้วก็จะได้หงาย dam 2ก็คือค่าโง่ๆหงาย dam โง่ๆเลยนะ ก็ใส่ไว้2ใบ ทีนี้เราขอใส่ตัวนี้ไว้เยอะนิดนึงนะครับ มันมีเทคบอกว่าเมื่อมันลงมาให้ เอาการ์ด2ใบติดชื่อ Overlord เนี่ยที่ไม่ใช่ heal trigger จากใน drop zone กลับเข้าไปใน deck แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ อันนี้คือค่อนข้างใช้ง่ายนะจริงๆ แล้วก็ มีอีกเทคหนึ่งบอกว่าถ้าจะเรียก stride ที่ติดชื่อ Overlord ออกมาเนี่ย สามารถ retire ตัวมันเองได้นะครับ ก็คือถ้ามันอยู่ในสนามมันได้ผลทั้งสองทางแน่นอนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวทิ้งไดแต่ มันไม่ใช่ตัวทิ้ง stride ที่มันเป็นตัวเรียก stride ละกัน แต่มันไม่ใช่มันแบบทิ้ง stride ได้เลยอะในบางกรณีก็ยังจำเป็นจะต้องใช้ตัวทิ้ง stride อยู่ดีเราเลยขอใช้ตัวทิ้ง stride นะครับ ทีนี้มาที่ตรงนี้จริงๆอ่ะตรงนี้มันก็ไม่ได้ fix อะไรขนาดนั้น มันค่อนข้างจะ ผลัดเปลี่ยนไปมาได้อ่ะดูที่ตัวแรกก่อนตัวแรกจะเป็น triple rare ในชุดนี้แหละที่ให้มามันบอกว่าเมื่อลงมาถ้า Vanguard ติด over แสดง Vanguard ที่อยู่ ถ้าเรามี Overlord อยู่บนมือเนี่ย soul blast 1 retire rear guard สองตรงข้ามในคอลัมน์เดียวกับมันได้ แล้วบอกว่าถ้า Vanguard เราเป็นเกรด4หรือมากกว่าในชื่อนะครับอยู่นี้บวก 2,000อยู่นี้บวก 2,000 แล้วก็ ตามจำนวนการ์ดใน damage zone คือตัวนี้ค่อนข้างเอามาเป็นตัวช่วยยิงนั่นแหละนะครับ มันคือตัวอะไรวะนะ Burning Horn นะครับ นะแล้วก็จะมีในส่วนของ เนฮันเลนถามว่าทำไมถึงใส่แอตโตถึงใส่เนฮันเลนเพราะจริงๆอ่ะ เวลาใช้The Perk ยิง dam อ่ะมันขึ้นไป ต่อให้ผลของเอฟเฟกมันไม่เกิดนะ แต่ว่า ไอ้5,000ที่เวลาโดน dam แล้วยังอยู่มันยังอยู่นะครับ ก็เอาเนฮันเลนจะได้ตีเข้า เอา van โบะแล้วเอาเนฮันเลนฟาดอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เนฮันเลนใส่ไว้3แล้วก็ Neo Flame ครับ อันนี้ไว้เผาอยู่แล้ว ต้นเกมใช้งานได้ไม่แย่นะครับ Neo Flame ไม่แย่ อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นทางเลือกใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่ามันก็เป็นของสายมัน Burning Horn นะครับ ก็เอามาตี 12 ได้อะไรอย่างนี้ แต่ทีเนี้ย มันจะติดอยู่นิดนึงว่า จะใส่อะไรดีระหว่าง 2 ตัวนี้จริงๆอ่ะ ถ้าเรามีเนฮันเลนเต็มก็ใส่เนฮันเลนไม่ได้ยิงเนฮันเลนครับง่ายกว่า Burning Horn นะ แต่ว่าถ้าเราก็เหลือสัก2ใบครับไว้ใช้ Burning Horn ไว้อัดต้นเกมก็ทำได้เช่นกัน ทีนี้ <coughs> ในส่วนของเกรด3อย่างที่เราพูดไป นะ มันจริงๆอ่ะมันจะสามารถใส่เป็น Overlord 13 ใบได้ แต่ลองแล้ว มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันจะมีความว่า Overlord เกลอเกินไปอ่ะแล้วแบบ คือ Heal Trigger มันเป็นการป้องกันอ่ะอยากให้แบบเข้าใจก่อนว่ามันเป็นการป้องกันอ่ะถ้าเราใส่ Overlord เต็มอ่ะ การป้องกันมันจะหายไป4ใบทันที ต่อให้เราใส่นี่Harmonic Messiah มาก็ตาม ก็เลยกลายเป็นว่าแอตโตเคอก็เลยเอาว่าใส่ heal มา4แล้วกัน มันจะได้รู้สึกเล่นง่ายกว่า แต่พอมันจะเป็น list ประมาณนี้มันก็จะมีความเปลืองนิดนึงเดี๋ยวเข้ามาดูกันDestiny ตัวใหม่ของ Overlord ครับ ยิงได้มีแต่เทคยิงแล้วง่ายๆ ก็ใส่ 4 อันนี้แอตโตยังหาไม่เต็มยังหาได้แค่3 Legend มี 4 ได้ใส่ก็ใส่ 4 ได้ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรใส่ 3 ได้เช่นกันนะครับ ก็ใส่ 3 อันนี้แอตโตจะใส่ไว้ 3 แล้วก็จะใส่เป็น The Grace ไว้ 2 เพราะว่าถามว่าทำไมใส่ The Grace เพราะว่ามี Neo Flame อยู่เวลาแบบปลายเกมจริงๆ ยัง Legion เก็บของเล่นได้นะครับ แล้วก็ heal 4ทีนี้แหละ มันจะมาลากถึงตรงนี้อย่างที่เราเห็นว่าตรงนี้ stride อ่ะ เราจะไม่ได้ใส่ The Grace มา The Grace มา เอ้ยขออภัย The Age มา ถามว่าทำไมถึงไม่ใส่ The Age ทั้งๆที่ตัวนี้ stride เรียก The Age ได้ เพราะว่า DA นะครับมันอยู่ในชุดพิเศษ มันอยู่ในชุดพิเศษพอมันอยู่ในตัวชุดพิเศษอ่ะบางคนเปิดไม่ได้หรือครับไม่ได้มันก็จะลำบากก็เราก็เลยหาแบบบล็อกธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ย่อมเยาวนะบอกตรงว่า list นี้ก็ไม่ได้ย่อมเยาวเท่าไหร่นะครับหลักๆ main มันคือตัว The Perk The Perk นะครับ เอาง่ายๆก็คือมันยิง dam ได้แล้วก็ทำให้ไร้ผล พอยิง dam เสร็จปุ๊บ ในช่อง Vanguard Gen Break 3เวลาได้เช็คมันจะเช็คตามจำนวน damage zone ของฝั่งตรงข้ามก็คือเขายิง dam เยอะเรายิงเช็คมากเช็คได้มากสุดคือ5 dam นะครับแค่นั้นเองก็ถามว่าใส่ไว้ทำไมใส่ไว้ยิง dam รัวๆครับมันแค่หงายตัวเองก็เอา Overlord บนมือยัดเข้าสู่ soul แค่นั้นเองแล้วพอยัดเข้า soul เสร็จปุ๊บเราก็อาจจะเอาเทคตัวอื่นมา soul blast อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปแต่ว่ามันยัดเข้าสู่ soul มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วอะเพราะว่าถ้ามันขึ้นมือหรืออะไรมาก็ตามนะครับเราก็เอาตัวนี้เก็บเข้าไปใน deck ลืมบอก trigger เป็นดอ9นะครับอันนี้ลืมเปลี่ยนให้ดู แล้วก็เราใส่ถ้าเอาใส่จริงๆเราใส่ The Perk 3ใบ เอาไดก็ได้เอาอะไรก็ได้ขึ้น Gen Break 3นะครับยังไงถ้าเขาเกิน3 dam เราก็ได้ผลประโยชน์อยู่แล้วแหละ ต่อมาครับซิเกนเบิร์ก ถามว่าถ้ามี DA ใส่ DA แทนซิเกนเบิร์กแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ไม่มีก็ ใส่ซีเกนเบิร์กก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆซีเกนเบิร์กจะใช้ยากกว่านิดนึงแล้วมันก็ ลงมา The Perk ยิง The Perk มันยิงต้อง Overlord ปะไม่ต้อง stride ครับ retire หนึ่งใบโอเคก็เป็นใครก็ได้แล้วก็เอาซีเกนเบิร์กยิงพังแถวหน้าหมดแล้วก็ถ้ามีอื่นพังแถวหลังก็พังไปนะครับจริงๆถ้ามีนีโอเฟมอยู่ก็จะเอานีโอเฟมช่วยเผาก็ได้ แล้วก็อันนี้ใส่ไม่ใส่ก็ได้ไทเทนนะครับมันไม่ได้ติดอะไรอ่ะอันเนี้ยมันได้เลยได้เทคเลยได้2คีได้อะไรอย่างนี้เอาไว้กดดันก็ได้แต่ต้องใส่คู่หนึ่ง แล้วก็อันนี้บังคับใส่ นูเวลวาร์กนะครับมีคู่หนึ่ง work เลยแล้วก็ที่เหลือจริงๆเนี่ยมันจะถูก fix เป็นแค่2ตัวนี้ก็คือจะมี CB กับ Harmonic Messiah Harmonic Messiah ถูกบังคับใส่อยู่แล้วช่วงนี้แล้วก็มันจะเหลือที่ตัวเดียวเราก็เลยใส่เป็น Vortex ครับ Vortex เวลาตีฮิตถ้ามันไม่มี dam จริงๆอ่ะเอาตัวนี้มาตีเปิดก็ได้เพราะมันตี hit van อยู่แล้วแล้วเผาหลัง2นะครับไม่ได้แย่นะแล้วก็มันยังยิง dam ได้นิดหน่อยนะครับในเทคเสริมของ ในภาค Zero ถือว่าไม่แย่โอเค ทีนี้วิธีการเล่นอ่ะจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยมันคือ ride แค่ขึ้น1 2 3และพยายามขึ้นเป็น Destiny ให้ได้พอเป็น Destiny เสร็จปุ๊บ stride แรกเปิด มันก็สามารถใช้Vortex เปิดได้เลย พอเอา Vortex เปิดปุ๊บ มันก็ตีฮิตก็มันคือมันเป็น Gen Break 2แล้วหลักๆคือเราจะเอา Gen Break 2นะครับแค่นั้นเองพอเราเอา Gen Break 2เสร็จปุ๊บ stride หน้าถ้าเขาเกิน3 dam กด The Perk ครับ The Perk รัวๆเลย Perk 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 แต่ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ากดไปปุ๊บเขาอยู่5 dam และเขาไม่ตาย นูเวลวาคือทางออก คือตัว deck ไม่มีอะไรเลยลงมาเน้นเผาฟาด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 คือ ความง่ายอะครับของ สายเนี้ย อยากให้อ่านที่ตรงนี้นิดนึง มันไม่ได้กำหนดตัว retire นะ มันบอกให้เลือก Circle Retire พอมันเป็นการเลือก Circle Retire อ่ะ มันเผาได้ใน Circle เลย แต่ทีเนี้ย <coughs> การ์ดจริงจำได้ว่า มันจะเผา resist ได้ แต่อันนี้ยังไม่ได้ลองเคยลองกับตัวเริ่มไปแล้ว ในเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปเป็นคลิปของมันลงอ่ะ ก็ลองเผาตัวเริ่มเล่นๆไป ก็รู้สึกว่า ตัวเริ่มก็ไม่โดนเผาไอตัวเริ่มที่บอกกัน retire อ่ะก็ไม่โดนเผา แต่ไอตัวที่ติด resist เนี่ยยังไม่แน่ใจ เพราะมันบอกว่าเลือก circle มันเลือกเป็นช่องได้เลยนะครับนะโอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะวิธีการเล่นคือมันไม่มีอะไรจริงๆ มันแค่ลงมาเผาเผาเผาหลักๆก็คือพอมันขึ้นได้จริงๆอ่ะ Destiny มันใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกม เอามาเป็น stride แรกก็ได้ <coughs> ถ้าเรามี Overlord บนมือกดแล้วก็ยิง กดแล้วก็ยิง dam แล้วก็ฟาดเอา กดแล้วยิง dam ฟาดเอา แต่ข้อเสียของวิธีการทำเนี้ย คือเวลาเรายิงอ่ะ มันจะโดนทีละ5,000ใช่ป่ะ ต่อให้มันจะไม่บวกพลังจาก trigger ก็ตาม rear guard เราทั้งหมดอ่ะจะไล่พลังมันไม่ทัน พอ rear guard เราทั้งหมดไล่พลังมันไม่ทันเสร็จปุ๊บอ่ะ มันก็จะเหมือนว่า rear ก็จะบอดตีไม่ได้ rear ก็จะมายืนเสพหรือมายืนโง่ๆอย่างเดียว หรือว่ามาตีตัดเสพอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียว แล้วก็เอา van ชน van van ชน van ไปเรื่อยๆสำหรับตัวของ The Perk นะครับ ประมาณนี้จริงๆมี The Perk เต็มก็ได้ แต่หลักๆให้มี 2 ใบ up นะครับ โดยประมาณเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือน 35 บาท สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ฝากแฟนเพจ VFT by Trap Channel ครับผมชอบคลิปของเรามีช่อง Special Thanks สามารถ donate ได้วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ